ไลฟ์สด <laughs> มาแอบ
เออ ภาษา
มาแอบกินพุทราพุทราอย่างกระดอกกระเดี่ยมันใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้ นี่ขนาดพุทรายังใหญ่ส่ำนี้เจ้าของพุทราสิใหญ่ส่ำใด ทายสิเจ้าของพุทราเป็นผู้ใด พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
บ้านขันทองสองฝั่งโขงบอกเลย
อือหือ
ตา
ไม่ต้องล้าง
ร้อน
ก่อนจะกลับบ้าน แวะมา มาดูสวนของคนบางคน อืม มักกะทันบ้านเขาเจ้ายังไงอ้าโถ อือหือ เขาบอกว่าห้ามเอากลับบ้าน กินได้อยู่ใต้ต้นกินได้ อยากกินเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ห้ามเอากลับบ้าน ที่ใส่ถุงมือเนี่ยทำสวนให้เขาอยู่ ถอดออกก่อนเนาะ อืม ว่าต้นแบบนี้มันคงจะอร่อยดีนะ อืม สบายเด้อเวียงสุข มาแวะ อืมอืม อืม ห้ามเอากลับบ้านกินได้อยู่ที่ต้นนะสันโอ้ยบัดสิว่าแม่ ขอนี่มันก็บ่ได้เนาะตัวเอ้ย อืม หมากกระทัน เอาหน่วยสุกๆ ได้ละหมากกระทันแต่ว่าสิมากินยวน ขอน้ำล่างนะอันนี้เจ้าของ <laughs> เจ้าของหมากกระทัน <laughs> ห้ามห้ามมากลับบ้านแต่กินอยู่นี่ได้ว่าซั่น
เออ
ป้าโถ
ทำกลับบ้านเด้อสู
คือใจดำแท้เนาะ มาเด้อกินหมากกระทันอยู่ใต้ผักคะเอาเอาเข้าไปข้างหลังนี้ผักคะเด้อพี่น้อง ผักคะคือชะอมนะคะ
ผักคือผักชะอมเนี่ย
อือหือ นี่คือสวนของนางนะเนี่ยมีหนึ่งสองสามสมกับเป็นฉายาเจ้าแม่หน่อไม้นี่เนี่ย
ค่ะไม่มีไม่มีแต่ต้นหน่อไม้ไปหาต้นหน่อไม้มาปลูกกัน มีต้นส้มตัวนี้นี่อร่อยส้มอะไรนี่แซ่บเลย ที่มันกำลังเป็นลูก
อืม
อร่อยนะต้นส้ม ส้มนี่อร่อยปีนี้นี่มันจะเป็นเยอะ
อืม ย้ำมัน ต้นส้ม มาดูต้นอ้อย ต้นทังคะพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้ส้มหมูแซ่บยังไม่อยากกินแกงหน่อไม้ อืม ดูฟังเสียงกรอบ ต้นน้อยมีหมากมันหลายเนาะ หมากมันหลายเดียว
เพราะตอนนี้มันมันเปิดแล้วตัวนี้บ้างอะไร เก็บวางเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เพราะมันนั่นโดนแดดนะ มันเลยบ่อยากนั่นมัน
มีหลายเนาะผักคะ ผักคะอเมริกา โอ้ยเงือดหลาย เห็นแต่ฟลอริดา ห้ามเอาไปกินหมดว่าซั่นเพราะเวลารดต้นไม้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เพิ่นสิได้มากิน
แม่นเจ้า
<laughs>
มันเบิดมันจะเบิดแล้ว
ต้นที่วัดก็มี แต่ไม่เอา
ไม่อร่อย ดูว่ามันไม่อร่อย
ก็อร่อยเป็นคนละแบบ อ่าพี่หนูพิน บ้านพี่หนูพินก็มี หน่วยเยอะเยอะพี่หนูพิน เพิ่นน่ะ
แม่บักง่าย เก็บ
เธออย่ามาว่าฉันเป็นกฐินริมรั้วนะ <laughs> ทำไมต้องปลูกกฐินริมรั้วน่ะ อื้อหือ ไม่อยากจะบรรยาย บางพันธุ์มันไม่หวาน โอเคนะคะ บ๊ายบาย